บู๊ยพี่น้อง
ขาเป็นขาวๆเนาะ
อยู่นี่เป็นหมู่เลยครับ คุณครับ
จ้ะ
ขาเป็นขาวๆครับมีแต่จูมเนาะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะ
จ้ะ
เป็นจุ่มเป็นหมู่ครับบู๊ย
งามเลยเนาะ
ดอกรุ่นนี้พอดีงามครับ ต่างเรียงแถวว่ามันเอามาพักไว้เนาะ
จ้ะ
สวัสดีจ้า มาพบพ้อกันคือเก่าจ้า พาเข้าป่าเลาะหาเบิ่งเห็ดจ้า ไปลุ้นเบิ่งจ้า สิหมานสิได้กันส่ำใดแหน่จ้า ไปเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านเข้ามาติดตามรับชมครับบ่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดสาวกอยคือเก่าครับมื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับ ไปลุ้นติดตามรับชมเบิ่งนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิโชคสิหมานส่ำใดครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่เห็ดดินนี่แหละครับช่วงนี้ เห็ดอย่างอื่นก็มีแหน่ประปรายครับเห็ดละโงกเห็ดเผิ้ง ลุ้นเบิ่งนำกันครับมาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ครับวันที่สิบสองเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ หมายเก่าหมายเดิมครับป่าลางบ้านหนองเม็กตำบลคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ ไปครับลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ หน้าแหล่หลังแหล่ครับ
อือเนาะ มีแต่กำลังจูมจ้ะ อืม อืมดอกพอดีงามจ้ะ
มีแต่จูมครับหมู่นี่
จูมล้วนๆจ้ะ
หม้องเกิดหลาเนาะ
จ้ะ
หม้องเบิดก็เบิดแล้วครับ
อืมเนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง
เป็นจุ่มอยู่เนาะ
จ้ะ เป็นจุ่มเป็นหมู่อยู่เนาะ เห็ดหมู่เดียวจ้ะนี่
คันเพิ่นใหญ่พร้อมกันเบิดนี่อู้เป็นตาเนาะ
จ้ะ
ปีกายปีก่อนนี่เพิ่นขึ้นพร้อมกันครับ มาเก็บเอาได้เป็นตาครับห่มนี่ ปีนี้ดอกน้อยเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะ
จ้ะ
ใหญ่บ่พร้อมกันครับ
ดอกหนึ่ง มันเห็นบ่สามดอกเลย
เป็นขาวๆอยู่เนาะ
จะจูมจ้ะ
จุ่มรุ่นนี้นะเนาะ
จ้ะ
พอดีงามเลยครับ เลือกเอาดอกใหญ่ๆเพิ่นเนาะ
จ้ะ
บู๊ยพี่น้อง
ขาเป็นขาวๆเนาะ
อยู่นี่เป็นหมู่เลยครับ คุณครับ
จ้ะ
ขาเป็นขาวๆครับมีแต่จูมเนาะ คุณครับแม่นเบิดครับคุณ เห็นแต่ขาขาวๆครับ อู้ยกันเพิ่นดอกใหญ่เนาะ สิเป็นกระตาครับพี่น้องเฮ็ดหมู่เดียวเนี่ย
เก็บแล้วเนาะ
อันนี้มีแต่จูมครับ
จูมเป็นจูมเลยเด้อจ้ะนี่ เอาไหนก่อน
บ่ทันมีดอกบานเลยเนาะ
จ้ะ เนาะ รุ่นนี้จ้ะนี่ กำลังงาม เต็มมือ
คันได้จั่งซี้จัก สองสามหมู่ไคอยู่เนาะ
จ้ะ
พ้อเป็นหมู่เป็นหมู่ก็ สิได้ไวอยู่ครับ
รุ่นนี้เนาะ ถ้าส่ำนี้เบิดจ้ะ ตาหนึ่งบ่อยู่เด้หมู่นี่
เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะ
จ้ะ ดอกรุ่นนี้ นี่พอดีเลยจ้ะ
อยู่นี่ก็ ขาเป็นขาวๆอยู่เนาะ
จ้ะ
รุ่นดอกรุ่นนี้ก็กำลังงามครับ เป็นจุ่มเป็นหมู่ครับอุ้ย
งามเลยเนาะ
ดอกรุ่นนี้พอดีงามครับ เก็บเลยสกอยมัน ซ้ำนี่เนาะ
จ้ะ
พอดีงามๆครับ บ่น้อยแห้งเนาะบ่น้อยบ่ใหญ่แห้งครับ
กำลังพอดีจ้ะ
กำลังกรอบๆเนาะ
จ้ะ เห็นบ่ล่ะบัดนี้
บาง
ดอกนึง ขายาวเลย
เห็ดหมู่เดียวครับพี่น้อง เกือบเพิ่งกระตาครับคันเพิ่นดอกใหญ่ๆนี่อู้ได้เป็นตาครับพี่น้อง นี่เพิ่นดอกบ่ทันใหญ่แรงครับ คันรุ่นกบๆนี่ก็สิคะได้เต็มตาอยู่ครับ ดอกจูมดอกน้อยเพิ่นก็ยังหลายครับ เห็ดหมู่เดียว มีแต่งามๆครับ ดอกนี้เพิ่นขึ้นราเนาะ
จ้ะ
ผึ้งดำครับ
อืม อ้วนแรง
ต่อไปก็น่าจะเป็นเห็ดเผิ้งแล้วเนาะ
จ้ะ
เห็ดดินเบิดนี่ครับ
อืม งามคักจ้ะพี่น้อง ผึ้งขาลายจ้ะ ขาสั้นเนาะ เปื้อนเนาะ เกิดแปลน
เมื่อคืนฝนก็ตกเนาะ
จ้ะ
บ้านก็แข็งๆเนาะ
จ้ะ นี่บ่แม่น บ่แม่น
ทางที่เป็นดอกใหญ่มันครับ พี่โซกอยดอกหนึ่ง เป็นเห็ดหมู่เก่าเนาะเพิ่นก็เลยบ่เป็น
จ้ะ
จุ่มเป็นหมู่ปานใดครับสิเกิดใจยาย เพิ่นซอกอยทางหน้าเพิ่นก็มีนะพูน พูน พูนทางหน้าอีกพูนแถวกระตาตั้ง ดอกหนึ่ง เกิดไต่คอนครับ หม้องเกิดก่อนก็บานแล้วเนาะ
จ้ะ
รุ่นนี้ก็กำลังงามครับ ก็จะยายกันครับ แม่นอยู่บ่สกอย
แม่น
โอ้ย ดอกจั่งซี้น่าเนาะ
จ้ะ ใหญ่แรงเนาะ
เป็นเห็ดเหลี่ยมเนาะ แต่ว่ามีแต่ดอกงามๆครับ
อื้อเนาะ เพิ่นก็เกิดในอุ้มในหม้องรกรกจ้ะ โอ้ย ขายาวแรง อืมดอกนี้เนาะ
กอแดงครับ ดอกแรกเลยเนาะ
จ้ะกำลังเพาะจ้ะ
เมื่อวานนี้ก็เก็บไปอยู่เนาะ
จ้ะ
เห็ดเพิ่นก็ใหญ่ไวเติบครับ สักคอยดอกหนึ่ง โอ้ยข้างหน้า
พี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง
นี่สักคอยใบไม้ปกข้างหน้า
อืมงามเนาะ
ต่างเรียงแถวมันเอามาพักไว้เนาะ
จ้ะ
เห็ดเกิดเองตามธรรมชาติครับนี่
บ่ได้ปลูกเนาะ อืมดอก
บางเทื่อพี่น้องเพิ่นเห็นเป็นจุ่มเป็นหมู่งามๆเพิ่นก็ว่าเห็ดปลูกเอาเนาะ
จ้ะ
บ่ได้ปลูกครับเป็นเห็ดป่าเห็ดตามธรรมชาติครับ
ก่อแดงจ้ะ
บานแห้งถืกฝนเพิ่นก็อ่อนเนาะ
จ้ะ บานหลายขนาดบาน
โอ้ยเป็นจุ่มเป็นหมู่เลยตัวนี้
เราบ่เห็นเพิ่นเนาะ
มองบ่เห็นเนาะ หาเห็ดบ่ทั่ว เพิ่นก็ได้บานครับ ดอกใดเอาบ่ได้ก็ปล่อยเป็นเชื้อเนาะ
จ้ะ ดอกกำลังงามเนาะ
แต่ว่าหน้าแหล่รอบนี้ก็คือจั่งออกหลายเติบอยู่เนาะ
จ้ะ
เก็บหลายมื้ออยู่ครับ
แต่หน้าแล้งนี่สิเกิดอีกอยู่เดะนี่ จักรอบเนาะ อือ พอดีงาม อืม ดอกนี้เฒ่า อืม ดอกแดงบ่ได้ก็ปล่อยเป็นเชื้อเนาะ พู้น เอาบ่ได้เบิ่งแหน่
ก็กอยมาฟังทางพู้น
ฝั่งทางพู้นเป็นสันเลยจ้ะพี่น้อง
จนเปื่อยเบิดครับ
อืม เป็นขาวขาวเลยค่ะ
บ่แม่นสิบ่พ้อเห็ดระโงกนำมื้อนี้
อ๋อนะจ้ะ
สามจูมครับ
อืม แต่แม่นเพิ่นอยู่เลิก
ก็บ่ค่อยได้นำปานใดเนาะ
จ้ะ
ช่วงนี้เฮ็ดนำแต่เห็ดหน้าแหล่ครับ โอ้ขายาวแท้
ขายาวนี่จ้ะ
ดอกนั้นปล่อยไว้เนาะ
จ้ะ เป็นเสื้อจ้ะ
ดอกบานเพิ่นครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับมาเบิ่งยอดใดยอดหมานกับซอกกอยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ผลงานที่เราได้มื้อนี้จ้ะ เต็มสองกะตาเลยจ้ะพี่น้อง เหลือตาจนได้ใส่ถุงเนาะมื้อนี้หมานคักขนาดจ้ะก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่ล้วนๆนะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ส่วนเห็ดผึ้งเห็ดละโงกเห็ดกอนี่ได้อย่างละบ่จักดอกเนาะหลักๆเลยก็เป็นเห็ดหน้าแหล่หลังแหล่จ้ะ ก็พอเป็นหมู่อยู่เนาะมื้อนี้เป็นหมู่ก็มีจ้ะพี่น้องหม้องละย่อมละแยมก็มีจ้ะหม้องออกก่อนก็เบิดแล้วจ้ะพี่น้องหม้อง เพิ่นกำลังออกก็ยังมีพอได้เก็บอยู่เนาะดอกก็ยังงามๆคือเก่าจ้ะพี่น้องก็มีแต่ดอกจุ่มๆงามๆเนาะดอกบานก็ยังบานแข็งๆงามๆเลยจ้ะหมานคักเด้อจ้ะมื้อนี้
มื้อนี้เห็ดก็เริ่มดอกใหญ่ขึ้นเนาะ
จ้ะ
เมื่อวานนี้ได้พูนตาครับมื้อนี้ก็ จนเหลือเสร็จได้ใส่ถุงครับพี่น้อง
ในถุงนี่ก็มีแต่งามๆเนาะ
ในถุงนี่ก็มีแต่ดอกงามๆครับ
ดอกจูม
เทิงจูมเทิงบานแข็งเนาะ
จ้ะ
นี่ครับผลงาน หลักๆเป็นเห็ดหน้าแหล่ครับพี่น้องล้วนๆเห็ดเผิ้งเห็ดกอเห็ดละโงกนี่ก็คันใส่ถุงก็สิได้ประมาณถุงนี่แหละเนาะ
อย่างละสี่ห้าดอกเนาะ
ประมาณ รวมๆกันก็สิถึงครึ่งกิโลนี่แหละครับประมาณประมาณนั้นนอกนั้นก็มีแต่เห็ดหน้าแหล่ครับไปพ้อเอาหมู่แรกมีแต่จุ่มๆเนาะ
จ้ะ
ดอกกำลังงามๆครับเก็บไปเรื่อยครับพี่น้องเล็มเก็บไปเรื่อยครับเพราะว่ามันก็เกิดมาหลายมื้อแล้วครับเห็ดหน้าแหล่หลังแหล่นี่ก็ยังสิได้เก็บไปอีกจัก สามสี่มื้ออยู่บ่จักนอนเซากอย
จ้ะ
ออกหลายเติบครับรอบนี้แล้วก็ออกดนพร้อมเนาะเพราะว่าหม้องเกิดก่อนหม้องเกิดรุ่นครับพี่น้องเห็ดเพิ่นบ่เกิดพร้อมกันครับเพิ่นก็ได้เก็บหลายมื้อครับนี่ก็เก็บมาเกือบสิพออาทิตย์แล้วเนาะ
จ้ะ
สิได้เก็บอีกอยู่ดอกครับพี่น้องมื้ออื่นมื้อฮื้อถือว่าหมานคักครับมื้อนี้
เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้าคลิปนี้เดินทางกลับบ้านก่อนจ้าพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็หมานอลังการคือเก่าครับหลักๆก็เห็ดหน้าแหล่หลังแหล่ครับพี่น้องดอกก็งามๆคือเก่าครับเอาละครับสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับก่อนจบคลิปมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องว่าสิไปหาอยู่หากินทางใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามไปนำครับสำหรับคลิปมื้อนี้เดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ